สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแอดคนคอหวยชุดสามตัวมาฝากนะคะพี่น้องค่ะ ชุดสองตัวล่างสองตัวบนลงให้ไปแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปชุดสามตัวบน ของเอ็ดคนคอหวยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะแล้วก็มีชุด อ, ออกสองตัวรางมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ของนายสมัย เห็นเป็นเขาดีเขาแม่นก็เลยนำมาฝากอันนี้เป็นเลขชุดสามตัวบนเลขเน้นเพื่อก็จะให้วงกลมสีชมพูไว้ให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หกสี่สาม สามหกห้า หกห้าห้าแล้วก็สองห้าห้า ตัวกันก็จะเป็นสองสี่สามห้าสี่สาม สองหกห้าเจ็ดหกห้า สามห้าห้าแล้วก็สี่ห้าห้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบปีหกสี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้เป็นของอา เอ็ดนายสมัย อ่านซื้อผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะสำหรับ ของเพิ่นนี่งวดที่ผ่านมามันเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะเข้าแบบตรงๆหางวดซ้อนแล้วค่ะพี่น้อง เพื่อนๆค่ะหางวดแล้ว นี่งวดที่หกนำมาฝากมาตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็เข้าล่างค่ะพี่น้องค่ะเป็นเลขล่างนะคะเลขสี่โตค่ะเลขบ่หลายโตนำ จำหน้าเพิ่นไว้เด้อค่ะพุทธหน้าตารอๆนี่แหละค่ะ เพิ่นให้มากก็มีหนึ่งหกห้าหกสามหกแล้วก็เจ็ดหก วิ่งลูด วิ่งวิ่งลากเพิ่นว่าเพิ่นบอกให้วิ่งลากเด้อค่ะพี่น้องค่ะลากหกว่าซั่น ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ท่านนี้ก็ บอกตามตรงว่ายายวันเขาก็สิเห็นเป็น ครั้งแรกเด้อค่ะเจ้านี้เด้อ เพื่อนๆอาจสิเคยเห็นเคยผ่านตามาบางทีก็เขาสามตัวเขาสองตัว วันนี้เขาอยู่มุม ขวามือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่นสามให้สามห้า สามสี่ สามห้าหนึ่งแล้วก็สามห้าหกค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เบิ่งตัวเลขเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ค่ะพี่น้องค่ะโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า